ก่อนปีกสีดำหม่นจะกางออกพร้อมแสงเรืองอ่อนเหมือนไฟวิญญาณ เธอเดินทอดร่างไปทั่วป่าราวกับกำลังค้นหาเสียงหนึ่ง ที่หายไปนานเกินความทรงจำ ตำนานผีกาสา หรือกาสัก ลึกเข้าไปในป่าดิบชื้น ที่ไม่มีผู้คนกล้าย่างเหยียบ เสียงกาก้องยาวในยามค่ำคืน สะท้อนก้องราววิญญาณร้องเรียก ผู้เฒ่ากล่าวว่า เสียงนั้นไม่ใช่นกกา แต่เป็นผีกาสา หญิงผู้ถูกคำสาปให้กลายเป็นร่างครึ่งคนครึ่งกา ดวงตาดำลึกเหมือนท้องฟ้ายามไร้แสงดาว และเงาปีกยามที่คลุมร่างราวม่านแห่งรัตติกาล เมื่อหมอกยามค่ำเริ่มคลืบลง เธอจะก้าวออกจากโพรงไม้เก่าแก่ เสียงกรงเล็บยาวขูดกับดินแห้งดังเป็นจังหวะ ก่อนปีกสีดำหม่นจะกางออกพร้อมแสงเรืองอ่อนเหมือนไฟวิญญาณ เธอเดินทอดร่างไปทั่วป่าราวกับกำลังค้นหาเสียงหนึ่ง ที่หายไปนานเกินความทรงจำ ผู้หลงป่ามักเล่าว่า หากเผลอหยุดฟังเสียงกาในยามลึกสงัด จะเห็นร่างผีกาสายืนอยู่บนกิ่งไม้สูงสุด ดวงตาคมกริบสะท้อนแสงจันทร์เหมือนจับจ้องถึงขั้วหัวใจ แล้วเสียงกระซิบที่ไม่มาจากโลกนี้จะดังในหัวว่า ได้ยินเสียง เหมือนเราไหม
สำหรับผู้เข้าร่วมใหม่ตอนนี้ที่ แอท เจ็ดแปดเก้า steps เขาเพิ่มให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เกิน สามร้อย รีบเลยตอนนี้